สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ Thai Light Shop ดอท คอม นะครับวันนี้ผมมีไฟฉาย Nitecore รุ่น พี สิบ ไอ นะครับรุ่นใหม่มารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้ถ้าใครพอจำได้ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเพิ่งรีวิวไปก็เป็น Nitecore พี ยี่สิบ ไอ นะครับเป็นตระกูล P Series เหมือนกัน แล้วก็อยู่ในตระกูล I Series ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ลงท้ายด้วย I เนี่ยก็คือ Intelligent ที่เป็นอ่า support พวกถ่านชาร์จที่เป็นตระกูล I Series ด้วยกันถ่านที่เป็น I Series เนี่ยเขาจะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ในฝั่งเดียวกันเลยทั้งสองทั้งสองด้านทั้งตัวด้านบนด้านล่างนะครับมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ใกล้ๆกัน ดีไซน์มาเพื่อรองรับระบบการชาร์จ แล้วก็ลดการสูญเสียพลังงานนะครับตามคอนเซปต์ของ Nitecore ที่หลายๆรุ่นเริ่มผลิตตัวไฟฉายที่รองรับถ่านตระกูล I Series ออกมานะครับเป็นถ่านรุ่นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นไฟฉายรุ่นนี้มันต้องต้องรองรับถ่านชนิดตระกูล I Series เท่านั้น แล้วก็มัน include แถมมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นถ่าน เบอร์รหัสโรงงานก็คือ เอ็น แอล สองหนึ่งสี่ศูนย์ ไอ Lithium Battery ซึ่งเบอร์มาตรฐานก็คือเบอร์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งใช้ในไฟฉายรุ่นใหม่ๆ หลายๆรุ่นและตอนปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับ Nitecore P สิบ ไอ เนี่ยสว่าง หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ ใช้หลอด Luminous เอส เอส ที สี่สิบ ดับเบิลยู แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ หลอดเบอร์เดียวกันกับ พี ยี่สิบ ไอ เลยนะครับ จุดเด่นของเขาคือนอกจากเเป็นใช้ถ่านที่เป็นตระกูล I Series แล้วเนี่ยเขามีฟังก์ชัน Strobe Ready ซึ่งใช้ร่วมกับสวิตช์ที่เป็น Dual Switch อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาเราเปิดกดเปิดใช้งานฟังก์ชันกระพริบได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับเหมาะกับเป็นไฟฉายสไตล์ tactical หรือไฟฉายเชิงยุทธวิธีสำหรับใช้ในการต่อสู้โดยตรงนะครับส่องเข้าตาคนร้ายหรือ บุคคลเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วโดยที่ว่าระบบกระพริบ strobe เขาเนี่ยเป็นกระพริบ strobe รุ่นใหม่แบบสุ่มความถี่ของแสงนะครับทำให้ ตาในตาของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับเขาเรียกม่านตากระพริบเขาเรียกที่ให้รองรับกับระบบกระพริบที่เป็นความถี่ที่หลากหลายแบบนี้นะครับว่าปรับพูดง่ายว่าม่านตาเราปรับตามไม่ทันไม่เหมือนกับระบบกระพริบรุ่นเก่าที่เป็นแบบ ระบบมาตรฐานทั่วไปที่เป็นกระพริบแบบมาตรฐานที่ระบบสม่ำเสมอแสงแบบสม่ำเสมอกระพริบช้าเร็วช้าเร็วช้าเร็ว ดวงตาคนเราก็มีความมหัศจรรย์ตรงที่ว่าบางอย่างมันสามารถปรับเพื่อให้รองรับหรือเข้ากันได้ในระยะหนึ่งแต่กระพริบ Strobe Ready ในรุ่นใหม่ที่เป็น Second Generation ของ Nitecore เขาออกแบบมาให้ เกิดการสุ่มความถี่เวลาเรากดกระพริบ strobe เนี่ยให้มันกระพริบแบบ ไม่ซ้ำกันอย่างหลากหลาย เพราะฉะนั้นม่านตาเราจึงไม่สามารถปรับตามได้ทันนั่นเองนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันจุดเด่นหลักๆของฟังก์ชันกระพริบ Strobe Ready ที่มีอยู่ใน Nitecore พี สิบ ไอ พี ยี่สิบ ไอ นะครับโอเค เกิดมาเยอะแล้วทีนี้ก็ให้ดูกล่องก่อนนะครับ อย่างแรกที่ผมบอกว่าหน้าตาจริงๆคล้ายๆกัน พี สิบ ไอ กับ พี ยี่สิบ ไอ เนี่ย พี ยี่สิบ ไอ ผมเอามาลงก่อนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนเท่ากัน ถ้าสังเกตดูที่ความสว่างนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนเท่ากัน มันใช้หลอด Luminous เอส เอส ที สี่สิบ ดับเบิลยู เหมือนกันเลยนะครับ หลอดเบอร์เดียวกัน มีฟังก์ชันกระพริบ strobe ready แบบ second generation เหมือนกันนะครับ เป็นไฟฉายสไตล์ tactical เหมือนกัน ซีรีส์เดียวกัน แต่ว่าที่มันต่างกันหลักๆเลยนะครับ สรุปเลยคือ body ที่หัวไฟฉายนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นที่ชาร์จได้ในตัวทั้งคู่ก็จริงถ่านแถมมาเบอร์เดียวกัน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ความจุเดียวกัน สี่พัน มิลลิแอมป์ก็จริง แต่ระยะพุ่งต่างกันอย่างมีนัยยะชัดเจนนะครับ คุยง่ายสรุปเลย ถ้าชอบไฟฉายพุ่งๆนะครับ ตัวนี้ พี ยี่สิบ ไอ ตอบโจทย์กว่านะครับ ถ้าเอาใช้งานพกพาง่ายๆ พี สิบ ไอ ตอบโจทย์กว่า ตรงที่ว่าหัวกับ body มันเท่ากัน มันจะเป็นกระบอกทรงกระบอกสมมาตรที่พกได้ง่ายเหมือนไฟฉายทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ พี ยี่สิบ ไอ เนี่ยออกแบบมาให้หัวโตกับตัว body นะครับ พูดง่ายให้สังเกตดูรูปร่างนะครับ หัวโคมจะใหญ่กว่าลึกกว่าตัว พี สิบ ไอ เพราะฉะนั้น จึงเป็นตัวอย่างของไฟฉายที่ว่าทำไมไฟฉายที่ความสว่างตามสเปคโรงงานเนี่ยโรงงานเดียวกันยี่ห้อเดียวกันด้วยซ้ำ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนแต่พุ่งไม่เท่ากัน ตัวนี้พุ่ง สามร้อย กว่าเมตร ตัวนี้พุ่ง สองร้อยเก้าสิบ เมตร ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิด สองร้อย อ่า สองร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้สเปคพุ่ง สามร้อยสี่สิบสาม เมตร สังเกตดูครับต่างกันชัดเจนนะครับ ต่างกันประมาณเท่าไหร่อะห้าสิบ ห้าสิบ ลูเมนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่ เอ้ยโทษ ห้าสิบ เมตร ระยะพุ่งต่างกัน ถือ ถือว่าพุ่งต่างกันเยอะมากนะครับ ความพุ่งต่างกันเยอะ เพราะว่าโคมรุ่นนี้ดีไซน์มาให้กว้างลึกนะครับ มันจึงทำให้แสงที่พุ่งออกไปได้ไกลกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลย ถ้าใครลังเลว่า อุ้ยจะเอาตัวไหนดี สมมติว่าชอบฟังก์ชันแล้ว ติดอยู่ที่ว่า เอ้ยมันเอาอะไรดีล่ะ ถ้าอยากได้พุ่งๆไปเลย เหนือๆเลยก็ต้องตัวนี้ ถ้าพกง่ายๆตัวนี้นะครับ เพราะว่าทำมาตัวนี้พกยากกว่าไหมยากกว่านิดหน่อยตรงที่หัวมันโตกว่านั่นเอง บางคนอาจจะมองเป็นความเทอะทะนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมให้เป็นไกด์ง่ายๆว่า อยู่ที่ฟังก์ชัน แล้วก็ เอ้ย โทษนะครับ อยู่ที่รูปทรงแล้วล่ะ ว่าชอบทรง สมมาตรธรรมดาหรือแบบหัวโตหน่อยนะครับ ทั้งคู่แถมซองไนลอน เอ้ย โทษนะครับ ซองเขาเรียกซอง tactical ที่เป็นวัสดุโพลิเมอร์ให้เหมือนกันนะครับ เป็นซองพลาสติกโพลิเมอร์แบบซอง tactical เหมือนคล้ายๆกัน แต่ อีกอย่างที่มันต่างกันก็คือซองนี่แหละครับที่มันแถมมาต่างกัน ตัวนี้แถมซอง เอ็น ที เอช ยี่สิบ ตัวนี้แถมซอง เอ็น ที เอช สิบ ก็คือซองจะเป็นไซส์ slim กว่าให้เข้ากับ body แต่ตัวนี้ซองจะ หนากว่าอ้วนกว่านะครับ เพื่อรับกับ body นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวหยิบปะออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูตัวไฟฉายจริงๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาข้างในนะครับ สำหรับ พี สิบ ไอ ที่เขาให้มาอย่างแรกที่เห็นนี่นี่คือ magazine แบตนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าใส่ แบตเสริมที่เป็นถ่านแบบใช้แล้วทิ้งเบอร์ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม สองก้อนนะครับ สามโวลต์ สองก้อนใส่ได้เลยนะครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆ หรือว่าเซเว่นบางที่ใหญ่ๆถึงจะมีขายที่เป็นถ่านใช้แล้วทิ้งก้อน สั้นๆครึ่งหนึ่งของก้อนของแบตตัวนี้แหละครับ แต่มาต่อกันสองก้อนมันก็จะมีขนาดเท่ากับถ่านชาร์จ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตัวที่แถมไปในไฟฉายนั่นเองนะครับ นี่เขาเรียกว่า magazine แบต ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ โอเค ถัดมาเป็นรุ่นชาร์จในตัวก็แถมสายชาร์จ Type C มาให้เป็นเป็น ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ ตัวนี้แถมมาให้นะครับ อุปกรณ์ในถุงนี้จะมีสายคล้องมือนะครับ เป็นสายคล้องไฟฉายนะครับ มีคลิปเหน็บให้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปเหน็บมันเกะกะก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใครอยากเอาไว้เหน็บก็ใส่เข้าไปที่ body ได้เลย แล้วก็มีอะไหล่ยางโอลิสำรองให้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้มาถึงตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็ ซองที่แถมอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ก็คือซอง Nitecore เป็นซอง Tactical Nitecore เอ็น ที เอช สิบ ซึ่งปกติมันจะมีแยกขายอยู่อันหนึ่งน่าจะประมาณ สองร้อย สองร้อยกว่าบาทหรือร้อยกว่าปลายๆผมจำไม่ได้ละ ซองเบอร์ Nitecore เอ็น ที เอช สิบ นะครับ เป็นซอง Tactical แล้วก็เป็นซองวัสดุเป็นโพลิเมอร์ พี ซี สีดำนะครับถ้าเราสังเกตดูด้านนี้นะครับ มันจะเขียนว่า Nitecore เอ็น ที เอช สิบ นะครับ สังเกตว่าบอทรงมันก็ slim หน่อยนะครับ แล้วก็มีตัวเหน็บเข็มขัด มีตัวล็อกสายเข็มขัดสนามมาให้ด้วยนะครับ ใช้กับเข็มขัดกว้างๆหลายขนาดได้ที่เป็น เข็มขัดของเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ แล้วก็เวลาใช้กับไฟฉายเนี่ยเขาดีไซน์มาให้สำหรับใส่เข้า เอาด้านชุดหัวโคมลงไปนะครับ ดันลงไปแรงๆเลยครับปุ๊บให้สุดนะครับ ชนตรงปลายเมื่อไหร่เนี่ย มันจะแน่นหนาจนแบบไม่หลุดเลยเวลาเราวิ่งมันจะไม่หลุดง่ายๆนะครับ แล้วเวลาจะเอาออกก็แค่ยกโยกนิดนึงแล้วก็ดึงออกปุ๊บอ่าไปส่องสว่างได้เลยทันทีนะครับ เป็นซอง tactical ที่เขา แถมมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็น ที เอส สิบ แต่ Nitecore พี ยี่สิบ ไอ เขาแถมเป็นซอง เอ็น ที เอส ยี่สิบ ก็คือซองมันจะใหญ่กว่าหนากว่า เพราะว่า ตัวหัวโคมมันใหญ่กว่านั่นเองนะครับ มันใช้กันไม่ได้นะครับ ซองมันใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ที่มันแถมนะครับ เพราะฉะนั้น ของใครของมันนะครับโอเค ตัดเรื่องซองไปแล้วนะครับ ทีนี้ทำไมถึงใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ อ่า ให้ดูชัดๆเลย นี่คือไฟฉายขวามือที่เป็น Nitecore พี ยี่สิบ ไอ นะครับ สังเกตว่าตั้งแต่ ฐาน สวิตช์ท้ายนะครับ สวิตช์กดท้าย body เนี่ย จากสวิตช์กดท้ายจนถึง body หัวคอ body เนี่ย เท่ากันไซส์เดียวกันแบตเหมือนกัน แต่มันต่างกันที่ตรงนี้ครับ ขนาดของโคมนั่นเองนะครับ ที่มันทำให้ความพุ่งต่างกัน ตัวนี้กว้างกว่าเยอะเลยนะครับ สังเกตนะครับ กว้างกว่าเยอะเลยนะครับ พี ยี่สิบ ไอ จะใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นมันจึงใส่ใช้ซองร่วมกันไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่ายัดไปยัดจากฝั่งหัวตัวนี้ไม่แน่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ยัดไม่ลงนะครับตัวนี้ ไหมฮะยัดไม่ได้นะครับ มันใหญ่ใหญ่กว่าตัวซองของ เอ็น ที เอส สิบ อีก ยัดจากฝั่งนี้ก็ไม่ได้ เอาท้ายลงอ่ะได้ แต่ก็ไม่แนะนำเพราะมันไม่ใช่ตรงรุ่นมัน จริงๆก็ใช้ได้นะครับไม่ได้ถ้าไม่ใครไม่ซีเรียสใส่เอา เอ็น ที เอส ยี่สิบ มาใส่ เอ้ยโทษนะ เอา พี ยี่สิบ ไอ มาใส่ก็ได้ เดี๋ยวว่าผมว่ามันไม่ไม่ไม่ compact เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ อ่า ให้ดูหัวอีกทีหนึ่งนะครับ หัวใหญ่กว่า แล้วก็สิ่งที่มันต่างกันเนี่ยครับ พี ยี่สิบ ไอ เนี่ยนอกจากหัวใหญ่เนี่ย เขามีตัวหัวกระแทก สาม จุดมาให้นะครับ เป็นเครากระแทกที่เป็นตัว ball joint ตรงนี้ สาม จุดเนี่ยเอาไว้สำหรับกระแทกกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นพูดง่ายว่า tactical จ๋ากว่าหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็กระแทกได้แต่ว่าไม่มีตัวคมคมมาให้นะครับ ไม่มีไอตัวบอลสามจุดมาให้ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างของ พี ยี่สิบ ไอ ที่มันต่างจาก พี สิบ ไอ อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครลังเลว่าจะเอา สิบ หรือ ยี่สิบ ก็คืออยู่ที่รับกับหัวได้ไหม ถ้าคิดว่ามันเทอะทะไปพกลำบากเอาตัว พี สิบ ไอ ไปเลยจบนะครับ โอเค ที่เหลือฟังก์ชันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ถ้าใครเคยดูรีวิว พี ยี่สิบ ไอ ก็ใช้งานเหมือนกันเป๊ะ ถ่านที่แถมนะครับ ให้ดูเลยนะครับ หมุนออกมานะครับ มีตัวกันขั้วแบตเอาออกก่อนนะครับ ถ่านที่แถมเป็น เอ็น แอล สองหนึ่งสี่ศูนย์ ไอ นะครับ เป็นถ่านตระกูล i series ของ Nitecore นะครับ ถ่านที่ลงท้ายด้วย i ขึ้นต้นด้วย เอ็น แอล อะไรพวกนี้ก็ช่างมัน ลงท้ายด้วย i นี่คือ i series ของ Nitecore เนี่ย หมายความว่า ถ้าเราพลิกมาท่านที่ขั้วตุ่มนะครับ ขั้วตุ่มคือฝั่งด้านบนนะครับ ขั้วตุ่มตรงกลางนี่คือขั้วบวกนะครับ ขั้วตุ่มตรงกลางคือขั้วบวก แล้วก็สีเงินวงกลมล้อมรอบนี่คือขั้วลบนะครับ เช่นเดียวกับด้านท้ายครับพลิกกลับมานะครับ ตุ่มตรงกลางจะยุบลงไป ข้างตรงกลางนี่คือขั้วบวกนะครับ แล้วก็เพลทสีเงินใหญ่ๆทั้งหมดนี่คือขั้วลบ มันทำมารองรับกับทั้งสองฝั่งนะครับของขั้ววงจรไฟฉายนะครับ ตัวนี้มองไม่อ่าหมุนบิดออกไม่ได้ แต่ว่าข้างในถ้ามอง ถ้าไม่ได้ใช้กล้องตัวนี้เข้าไปส่องเข้าไปดูนะครับ มันจะมีสปริงด้วยนะครับ กัน Impact นะครับ กันกระแทกนะครับ ออกแบบให้ใช้กับพวกการใช้งานกับพวกปืนได้ครับตัวนี้ เวลาใส่ก็นี่ครับ ใส่จากฝั่งที่เป็นขั้วตุ่มด้านบนนี้ลงเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็หมุนขั้วท้ายนะครับ อันนี้สวิตช์ท้ายนะครับ และที่ด้านหัว body ได้นะครับ ถ้าเราหงายมาดีๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับใกล้ๆกับชุดชาร์จ ด้านนี้ชุดชาร์จใช่ไหมครับ มันจะมีวงกลมตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี indicator เวลาเราหมุนใส่แบตเตอรี่เข้าไป ถ้าแบตเตอรี่มีไฟนะครับ ใช้งานได้ มันจะมีไฟกระพริบแสดงระดับแบตเตอรี่ เหมือนไฟฉาย Nitecore หลายๆรุ่นที่ทำได้ที่มักจะมีฟีเจอร์นี้นะครับ ก็คือเวลาหมุนจนถึงขั้วชัดเจนแล้วเนี่ย มันจะกระพริบเป็นระดับแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ถ้ากระพริบสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วหยุดนิ่งไปหนึ่งวินาที กระพริบต่ออีกห้าครั้งติดกัน ก็แปลว่ามีแรงดันถ่านเหลือ สามจุดห้า โวลต์ ถ้ากระพริบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งหยุดนิ่งไป นิ่งยาวไปเลย ก็แสดงว่ามีไฟ สี่ โวลต์นะครับ กระพริบ สี่ ครั้งติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ่งไป หนึ่ง วินาที และกระพริบต่อ หนึ่ง ครั้งก็ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นั่นเองนะครับ ถ่านชาร์จเต็ม ใช้เวลาชาร์จประมาณเกือบ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าชาร์จเต็มจะมีแรงดันเต็มที่อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง โวลต์ โดยประมาณบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับการชาร์จแล้วก็คุณภาพถ่านนั่นเองนะครับ โอเค ที่เกิดมาเพื่อจะให้เราดูนะครับว่าตอนที่ผมจะหมุนแบตเตอรี่ให้ครบขั้วเนี่ยให้นับไฟตัวนี้นะครับ ว่ามันกระพริบกี่ครั้งหยุดกี่ครั้งหรือว่ากระพริบเท่าไหร่ลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ แล้วก็นิ่งไป สี่ อ่า สี่กับหนึ่งนะครับ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ นี่ผมยังหมุนไม่สุดนะครับ เพราะว่ามันอ่านค่าได้แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขั้วฝั่งขั้วด้านในก็ชนแล้ว ฝั่งด้านนี้ก็มีอีกนะครับ เป็นมันเป็นแบต i series มันจะแสดงผลได้เร็วมาก แสดงผลได้เร็วกว่าถ่านธรรมดาที่ไม่ใช่ i series นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยต้องหมุนให้ค่อนข้างลึกหน่อยมันถึงจะกระพริบไฟให้นะครับ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราเปิดใช้งานเนี่ยกด on ขึ้นมาเนี่ยคลิก on คลิก off เนี่ยเวลาเราคลิก on ปุ๊บ ไฟก็จะติดอยู่ตรงนี้ติดค้างเลยนะครับ ถ้าติดค้างแบบนี้หมายความว่าไฟเรามีแรงดัน เช็คจากตรงนี้ก็ได้คือหยาบๆไฟติดค้างเนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเปิด on ปุ๊บ กระพริบช้าตึ๊ด ตึ๊ดสีน้ำเงินกระพริบช้ามีไฟต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็น ระดับ indicator ระดับที่สอง ส่วนระดับที่สามคือกระพริบน้ำเงินกระพริบปุ๊บรัวๆนั่นหมายความว่า แรงดันแบตเตอรี่ต่ำมากเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วควรเอาไปชาร์จนั่นเองนะครับนี่คือ ตัวบอกระดับแบตเตอรี่มีให้สองจุดนะครับตั้งแต่หมุนเข้ามาหนึ่งจุดขณะเปิดใช้งานอีกหนึ่งจุดก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ในตัว body เท่าไหร่หรือนะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเค มารอบๆอีกทีหนึ่งเรื่องของไฟฉายนะครับมันจะคล้ายๆฟังก์ชันถ้าเกิดใครเคยดูตัว พี ยี่สิบ ไอ แล้วฟังก์ชันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ โคมรุ่นนี้เป็นโคมอลูมิเนียมผิวเรียบให้แสงพุ่งไกลอยู่แล้วนะครับพุ่งดีมากนะครับตัวนี้ปกติไฟฉายที่หัวกับ body เท่าๆกันเนี่ยจะพุ่งได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะกว้างเป็นสัดส่วนใหญ่แต่ตัวนี้แสงพุ่งได้ดีดีมากพอสมควรดีเกินตัวเลยนะครับถือว่าการออกแบบโคมสะท้อนเขาทำได้ดีแล้วก็พลังของการขับหลอดเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับตัวนี้สว่างดีแล้วก็พุ่งดีด้วยนะครับ โอเค ด้านข้างนะครับเป็นจุกยางกัน น้ำเข้ากันฝุ่นนะครับแต่ว่าอย่าไปเลี่ยงโดนน้ำดีที่สุดนะครับเป็น Type C Charging นะครับเดี๋ยว ผมจะลองชาร์จให้ดูก่อนนะครับก่อนใช้งานเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะขอเอาสายกับตัว power bank ที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ย เสียบชาร์จได้เลยนี่ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ที่เป็น Type C ทั่วไปก็ได้นี่ของโทรศัพท์ที่มันแถมมานะครับหรือว่าเราใช้อะแดปเตอร์ต่างๆก็เสียบชาร์จได้นะครับ เวลาชาร์จก็จะมีไฟติดแบบนี้นะครับกระพริบช้าๆนะครับน้ำเงินกระพริบช้าๆไปเรื่อยๆนะครับพอเต็มมันก็จะติดค้างแค่นั้นเองแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ สามชั่วโมงปลายๆโดยประมาณนะครับบวกลบขึ้นอยู่กับไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับว่าจ่ายไฟได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคที่เหลือการใช้งานง่ายนะครับอย่างที่บอก ปุ่มรุ่นนี้ดีไซน์มาให้ กดง่ายนะครับปุ่มยื่นออกมาพอสมควร แต่ว่าไม่ใช่โดนแล้วติดเองง่ายนะครับต้องกดคลิกลงไปคลิกหนึ่งครั้ง on คลิกอีกหนึ่งครั้ง off on off มี เอ่อไม่มี memory จำโหมดแต่ว่าทุกครั้งที่เรา on คลิก on ขึ้นมาแบบนี้จะติดสว่างที่โหมด สูงเสมอนะครับคือโหมดสูงสว่างสุดของเขานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอิงคู่มือตรงนี้นิดนึง นะครับ แสงทั้งหมดนะครับจะมีแสงปกติสามระดับก็คือ low สามสิบห้า medium คือโหมดกลางสองร้อยแปดสิบและโหมด high หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนที่โหมด high หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนแล้วก็กระพริบ strobe หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนเหมือนกันเพราะฉะนั้นแสงมีแค่สามระดับนะครับที่เป็นระดับแสงปกติแล้วก็กระพริบหนึ่ง หนึ่งแบบนะครับ runtime ก็ถือว่าตามนี้เลยนะครับคร่าวๆบวกลบตามนี้นะครับโอเค ทุกครั้งที่เราเปิดมาอย่างที่ผมบอกคลิก on ปุ๊บติดที่ high เสมอนะครับ ปิดปั๊บ off ถ้าต้องการเปิดแสงชั่วคราวแบบ momentary on ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ คือกดค้างครึ่งจังหวะ ไม่ต้องสุดไม่ต้องคลิกนะครับ กดแค่พอติดปุ๊บค้างเอาไว้นะครับ ใช้ส่องเสร็จปล่อยนิ้วนะครับ เป็นการกวาดแสงใช้งานชั่วคราวนะครับ ใช้เสร็จปล่อยนิ้วแสงดับ กดค้างใช้งานได้เลยนะครับ นี่คือฟังก์ชัน momentary ซึ่งไฟฉาย tactical ทุกตัวต้องทำได้นะครับ อีก step หนึ่งที่นิยมใช้ก็คือฟังก์ชัน strobe ready อย่างที่บอก ปุ่มรุ่นนี้จะมีฟังก์ชันกระพริบ strobe ready อยู่ที่ปุ่มแบบแบนตัวนี้ที่อยู่ติดกับครึ่งครึ่งของสวิตช์กดท้ายเนี่ย ถ้าเรากดตอนที่มันดับอยู่แบบนี้เรากดค้างเอาไว้นะครับ กดลงไปค้างไว้แสงจะติดกระพริบ strobe มันจะดับมันจะดับเองเมื่อเราปล่อยนิ้วนะครับ กดค้างไว้นะครับ แสงจะติดกระพริบปล่อยนิ้วแสงดับนะครับทำให้เราเลือกกดใช้งานได้อย่างเร็วเวลาจวนตัวส่องอยากให้ฝั่งตรงข้ามตาพร่าเนี่ยจัดเลยครับ สังเกตว่าไฟที่มันกระพริบมันจะไม่มีรูปแบบที่เป็น pattern ชัดเจน เพราะว่ามันจะสุ่มอย่างที่ผมบอกว่าฟังก์ชันกระพริบ strobe มันจะสุ่มความถี่นั่นเองนะครับ ปล่อยนิ้วแสงดับ อ่า นี่ครับ ปิดอยู่ก็ใช้ได้นะครับ หรือถ้าเราเปิดอยู่โหมด high แบบนี้แล้วเราต้องการกระพริบเลยล่ะเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กดแช่ลงไปนะครับ เปิดกระพริบ strobe ได้ทันทีในขณะที่เราอยู่ในโหมดอื่นๆ ปล่อยนิ้วปุ๊บ อีกแต่อีกทีหนึ่งก็กลับมาอยู่ที่โหมดก่อนหน้านะครับ เราสามารถทำได้สองแบบนะครับ กดแตะไปเลยก็ได้ แล้วก็ปล่อยนิ้วอย่างนี้ก็ได้นะครับปั๊บกดอีกทีหนึ่งก็จะย้อนกลับไปในโหมดที่เราเปิดก่อนหน้านั่นเองนะครับ ส่วนวิธีเปลี่ยนระดับแสงนะครับ ก็ในขณะที่มันอยู่ตอน on ขึ้นมาเป็นโหมด high เนี่ย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับแสงก็ให้เรากดที่ปุ่มโหมดหนึ่งครั้งนะครับ แสงก็จะเปลี่ยนนะครับนะฮะนะฮะ high medium low นะครับ high medium low นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ low ถ้าต้องการกระพริบ strobe ก็กดแตะลงไปก็ได้ โทษนะครับตกกดแตะค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วนะครับ มันก็กระพริบ strobe นั่นเองนะครับ กดแตะอีกทีหนึ่งก็ย้อนกลับมาที่โหมดที่เราใช้งานก่อนหน้านั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้กดกระพริบ strobe ได้อย่างรวดเร็ว มีฟังก์ชัน momentary on กดใช้งานโหมด high ได้อย่างรวดเร็วทันทีนะครับ นี่คือจุดเด่นหลักๆของ Nitecore P สิบ ไอ ที่ทำได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับไฟฉาย Tactical P สิบ ไอ ที่ให้ฟังก์ชันมาอย่างล้นๆเลยนะครับ พร้อมอุปกรณ์ครบเครื่องพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อสั่งได้ทาง ไลน์ at sign Thai Light Shop นะครับ เดี๋ยวมีอยู่ที่ด้านใต้คลิปจะมี description บอกราคา แล้วก็ลิงก์ไปหน้าเว็บที่บ่งบอกสเปคของสินค้ารายละเอียดทั้งหมดนะครับ รูปจากผู้ผลิตนะครับ วิธีการใช้งานมีให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ at sign Thai Light Shop นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแสงตอนกลางคืนของไฟฉาย Nitecore P สิบ ไอ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนสว่างสุด นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมน คือแสงระดับ High นะครับ ปรับที่หนึ่งก็จะเป็นกลางนะครับ อันนี้กลาง แล้วก็ Low ต่ำนะครับ High นะครับ นี่คือสว่างสุดนะครับ แสงพุ่งดีนะครับ ตัวนี้กว้างด้วยนะครับ สปีดกว้าง ดูแสงเข้มนะครับ ตัวนี้ ขอบคุณครับ